คุณไม่ต้องกังวลนะคะ ถึงคุณจะเลิก กับเขาไปแล้ว คุณจะหย่ากัน คุณจะตัดขาดกันไปแล้ว แต่ เขาจะกลับมาค่ะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนด ให้เขาไปไม่รอดค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานแรนดอมของคนรักเก่านะคะ ที่จบความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วนะคะ จบนี่คือจบจริงๆ จบก็คือเลิกกันไปแล้วนะคะ เขาเลิกกับคุณไปแล้วนะ ถ้าคุณมีคำถามในใจว่า ความรักครั้งนี้มันยังมีโอกาสอยู่ไหมนะคะ มาบี้ต้องบอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่ยอมปล่อยให้คู่ของคุณ เลิกกันง่ายๆนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพลังงานของคุณนะคะ กับเขา ยังไง ก็หนีจากกันไปไม่รอดอยู่แล้วนะ เขาอาจจะบอกกับคุณนะคะ ในช่วงเวลาที่เขาขอเลิกกับคุณ หรือขอหย่ากับคุณว่า เขาขอเวลานะคะ เพื่อที่จะไปอยู่คนเดียวนะ เพราะเขาเองอาจจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีความสุขและหลังๆ ช่วงหลังๆ เขาไม่ได้มีความสุขนะคะ ในความสัมพันธ์ชีวิตคู่ เขาต้องการที่จะเรียนรู้ ในการอยู่คนเดียวนะ มันอาจจะมีความสุขมากกว่า ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะคะ คุณปล่อยเลยค่ะ ปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวไปเลยนะ อยากอยู่คนเดียวนะใช่ไหม โอเค ปล่อยเลย อยู่คนเดียวไปเลยนะ เพราะว่าอะไร ปล่อยให้ไปนานๆนะคะ คือถามว่าคนคนนี้จะกลับมานานไหม บี้บอกเลยว่านานนะคะ นะ ครูบอกเลยว่านาน เพราะว่าเขาอะใช้ชีวิตอยู่กับคุณมาสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันเสื่อม นะ มันตีรันฟันแทง มันทะเลาะกัน มันมีปัญหากันอยู่มานานพอสมควรนะคะ การที่เราจะให้คนคนหนึ่งนึกถึงเรา หรือว่าจะกลับมาหาเรา มันต้องใช้ระยะเวลานะคะ การที่เขาอยากอยู่คนเดียวก็ปล่อยเลยค่ะ ปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวตามหัวใจของเขาตามที่เขาต้องการไปนะ สุดท้ายนะ เขาจะรู้เองนะ คือเพราะว่าเขาอะรู้สึกว่าพักหลังๆอะนะคะ คุณต้องยอมรับนะ อันนี้ครูขอพูดตรงๆนะคะ คุณต้องยอมรับว่าตัวคุณเนี่ยค่อนข้างจู้จี้จุกจิก คอนโทรลเขาเยอะจนเกินไปนะ อาจจะเป็นเพราะความหวังดีแหละนะ หรือว่าความเคยชินที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยคือแฟนของคุณ คือคนรักของคุณแล้ว เขาก็ต้องย่อมเป็นของคุณนะ คุณอาจจะเป็นผู้หญิง ที่ เก่งในเรื่องของ business ในเรื่องของธุรกิจนะคะหรืออาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ที่มีหน้าที่การงานเป็นหัวหน้าหรืออะไรก็ตามแต่ที่มัน เผลอนะคะเผลอไปข่มคู่ของคุณนะมันเลยทำให้โดยเฉพาะถ้ายิ่งคนคนนี้เนี่ยเขาเป็นผู้ชายนะคะเขาก็จะรู้สึกว่า คุณน่ะไปข่มเขาและเขารู้สึกว่าเขาขาดความแมนนะคะขาดความเป็นผู้นำนะเขารู้สึกว่าเขาเป็นช้างเท้าหลังเขารู้สึกว่าคุณกำลังข่มเขาแบบคุณอาจจะเป็นคนแข็งๆนะคะเป็นคนปากตรงพูดตรงนะคะเป็นคนที่ไม่มีวาทศิลป์อันนี้ขอพูดตรงๆนะคะ คุณเพราะว่าแต่ว่าคุณอะบอกว่า แต่อาจารย์หนูเป็นคนที่จริงใจนะ มันก็จริงค่ะ คุณจริงใจจริงแต่ถามว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณอะจริงใจแต่ถามว่าเขา เข้าใจไหมนะบางทีความรักมันไม่ใช่หัวหน้าลูกน้องเนาะมันไม่จำเป็นที่จะต้องข่มกันก็ได้นะคุณทำตัวเหมือนแม่นะคะคุณทำตัวเหมือนพ่อนะมันเลยขัดในเรื่องของความหวานนะคะขัดในเรื่องของความสัมพันธ์แบบชู้สาวไปนะดังนั้นมันเลยทำให้คนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาต้องการการเติมเต็มและบางทีคนบางคนเนี่ย นะคะเท่าที่บาร์บี้มองคุณอาจจะคบกันแบบมานานมากนะ พอมันคบกันนานๆมากๆเนี่ยมันจะมีจุดนะคะที่เขาเรียกว่าจุดอิ่มตัวเนาะพอจุดอิ่มตัวมันเข้ามานะมันก็ทำให้เขารู้สึกว่าคนของคุณเนี่ยเขาต้องการที่อยากจะใช้ชีวิตนะอยากจะมีชีวิตเป็นของเองอยากจะคิดเองเออเองบ้างนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานการประสบความสำเร็จหรืออะไรก็ตามแต่นะเขาอยากที่จะ มีแบบมีอิสระนะในตัวของเขาเองนะคะ ให้เขาได้คิดนะหรือว่าให้เขาได้ มีสิทธิ์ในการตัดสินใจด้วยตัวของเขาเองนะเขารู้สึกว่า เขาไม่ได้รับอิสระตรงนี้มันเลยทำให้เป็นผลนะที่ทำให้ ตัวคนคนนี้นะ เขาอยากที่จะ มีชีวิตเป็นของตัวเองอยากที่จะแบบ ลองไปใช้ชีวิตนะคุณปล่อยให้เขาไปใช้ชีวิตของเขาเลย ถ้าเธออยากไปเธอไปเลยนะ พักหลังๆต้องยอมรับนะคะว่าคุณทำตัวน่าเบื่อ อันนี้อาจารย์ของพูดตรงๆนะ คุณทำตัวน่าเบื่อคุณทำตัวจู้จี้จุกจิกเกินไปนะคุณไม่ได้ทำคุณปล่อยตัวบางทีมันอาจจะเกิดจากในเรื่องของการทำงานนะคะ พอคุณทำงานหนักคุณโทรมคุณไม่ดูแลตัวเองบางคนปล่อยให้ตัวเองอ้วนนะสิ่งเนี้ยเท่าที่หลังไมค์ที่อาจารย์ให้คำปรึกษา จะบอกว่าเป็น สิ่งสำคัญมากเป็นสิ่งที่แบบหลายๆคนละเลยพอมีคู่อะเนาะส่วนมากสังเกตพอความรักเนี่ย พอโสด พอโสดปุ๊บโอ้โห ดูแลตัวเองฉ่ำเลย แต่พอมีคู่ปุ๊บ รู้สึกว่าตัวเองแบบ in love แล้วอะละเลยร่างกายละเลยตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่ได้ มันไม่ได้มันต้องดูแลตัวเองด้วยในขณะเดียวกันนะ เพราะว่าหลังไมค์เนี่ยบอกเลยว่า ปล่อยตัวโทรมมากนะพออยากจะดึงเขากลับเข้ามาปรึกษาอาจารย์ ก็วันที่เขาเนี่ยไปมีเมียน้อยแล้วหรือวันที่เขาเนี่ยปันใจไปให้คนอื่นแล้วนะมันแทบจะสายไปแล้วดังนั้นสำรวจตัวคุณเองนะคะเช็คตัวคุณเองว่าตัวคุณได้ปล่อยปละละเลยร่างกายหรือเปล่า อ่ะเพราะว่าอาจารย์เป็นเทรนเนอร์ด้วยนะคะ ก็ หลายคู่มากอะที่แบบ ปล่อยตัวเองจนเพะอะนะ ก็ต้องหันหลังมาดูแลตัวเองนะหรือว่าลองปรึกษาก็ได้ค่ะหลังไมค์ปรึกษาได้เพราะว่าบาร์บี้ช่วยให้คนดึงกลับมา เยอะกันมากแล้วหลายคนพลาดในเรื่องของการไม่ดูแลตัวเองนะหรือว่าพลาดในเรื่องของการข่มสามีข่มแฟนนะคะ แต่คนคนนี้คนของคุณเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เก่งในเรื่องของการงานสักเท่าไหร่นะเขายังมีภาวะที่ต้องพึ่งพาคุณ ก็บางทีคุณอาจจะห่วงอะห่วงเขาอะนะ ทั้งที่เขาทำไม่ดีกับเราเนาะแต่เรายังมีกระจิตกระใจละกันที่ไปห่วงเขานะคะ ห่วงว่าแบบอาจารย์แล้วเขาจะอยู่ยังไงอะถ้าสมมุติว่าเขาไม่มีเราแบบเขาจะหาอะไรกินน่ะอะไรอย่างเงี้ยการที่คุณตัดเขาออกไปบางทีคุณอาจจะเหมือนตัดลูกไปคนนึงก็ได้นะคะมันอาจจะช่วยให้คุณดูแบบ ลดภาระลงก็ได้นะ ทีนี้อาจารย์จะบอกว่าตัวคนคนนี้เนี่ยเขาขึ้นไพ่เบื่อนะขึ้นไพ่เบื่ออยากหย่าปล่อยเขาค่ะปล่อยเขาไปเลยนะ ให้เขาได้ไปเรียนรู้ชีวิตของเขาให้เขาได้ไปทำมาหากินให้เขาได้ไปอยู่กับเมียน้อยให้เขาได้ไปรู้ถึงรสชาติในชีวิตคู่ที่แท้จริง เราอาจจะอยู่กันมานานนะคะมันเลยทำให้มีความเบื่อ แรกๆอะไรมันก็หวานไปหมดนะคะเขาอาจจะมองแบบคนที่เขาไปดิวด้วยหรือคนใหม่ของเขาเนี่ยเขาอาจจะมองในเรื่องของความหอมหวานเนาะในช่วงความสัมพันธ์แรกๆว่าแบบมันดูแบบดูหอมหวานดูอะไรอะไรมันก็ดี ดีไปหมดนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ก็จะบอกเลยว่า มันเป็นแค่ช่วงแรกเท่านั้นพอมันเกิดในเรื่องของการทำมาหากินแชร์ค่าใช้จ่ายอยู่กันยังไงใคร support นะคะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยบี้แอบรู้สึกว่าคุณเนี่ยดูแลเขาเหมือนลูกนะ จัดแจงทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นหาเงินหาทองมาให้อยู่สบายเลยนะบางทีก็ดีเกินไป แต่ก็อาจจะผิดตรงที่ขี้บ่นจู้จี้จุกจิกไปบ้างนะคะทำตัวน่าเบื่อไปบ้างอันนี้ต้องยอมรับความจริงเนาะ ก็ลองปรับดูนะคะมันเลยทำให้ตัวเขาเบื่อได้นะก็ปล่อยให้เขาไปหวือหวาก่อนนะคะเดี๋ยววันหนึ่งพอมันมีในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายเงินหมด เงินเก็บหมดหรือก็ต้องทำมาหากินเองเขาก็จะคิดได้เองว่า กะชีวิตที่มันไม่มีคุณเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่เขาคิดนะคะ มาดูต่อนะคะ แล้วเขาจะเอายังไงต่อไปนะสำหรับในตอนะคะก็ดู EP ที่2ได้เลยนะคะอาจารย์จะลง EP ที่2ไว้ คนคนนี้จะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์ของเราคะ แล้วก็ถ้าใครอยากปรึกษาก็แอดไลน์นะคะ เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้เอาเป็นว่าเขาขอใช้ชีวิตโสดก่อน เขาขอมีอิสระเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเขา มีเมียด้วยมีแม่ด้วยมีแฟนด้วยมีพ่อด้วยนะคะ เขาอยากเผชิญโลกนะเผชิญโลกกว้างนะให้นึกถึงว่าเขาเป็นเหมือนลูกเราอะค่ะ บางทีอะตอนเด็กๆอะเนาะ เวลาเราเลี้ยงลูกเราอะเนาะแรกๆมันก็ฟังเราอยู่หรอกแต่พอหลังๆเนี่ย เริ่มแล้ว เริ่มปล่อยเริ่มแบบเป็นวัยรุ่นน่ะเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะขนาดลูกเรานะคะที่เราคลอดออกมากับมือหรือว่าที่เราปฏิสัมพันธ์มานะคะที่เราสร้างเขามากับมือเนี่ยเลี้ยงดูมาเสียตังอะไรก็ตามแต่ เขายังไม่เชื่อเราเลยนะคะเรายังไม่สามารถที่จะควบคุมหรือว่า control เขาได้เลยนับประสาอะไรกับคู่ชีวิตละกันนะคะ มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะเพราะว่าถ้ามันง่ายมันคงไม่มีสถิติหย่าร้างกันเยอะนะคะแล้วอาจารย์เห็นว่ามันเป็นเรื่องของ รักสามเศร้านะเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันมี บุคคลที่3เข้ามามีความหวือหวาแบบอาจจะเป็นเรื่อง18บวกกันด้วยนะคะคุณกับเขาอาจจะไม่ค่อยมี18บวกกันหรือเปล่าหรือว่าบกพร่องเรื่องนั้นอะไรก็ตามแต่ด้วยนะคะ ทีนี้ มันเลยทำให้เขาเนี่ย ยังอยากสนุกอยู่นะแต่อย่างที่พี่บอกไปแหละว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ พอมันหมดในช่วงเวลาหวือหวาหมดช่วงโปรโมชั่นหมดอะไรแล้วต่างๆที่มันเป็นหลักความจริงเรื่องของชีวิตจริงแล้วนะคะมันจะทำให้ตัวเขาเองเนี่ยรู้เลยว่า มันไม่ได้ใครก็ได้นะที่จะเป็นแม่ของลูกเรามันไม่ได้จะเป็นใครง่ายๆที่จะใช้ชีวิตจริงๆอะค่ะแล้วมันไปรอดอะไอ้แรกๆอะความหวือหวาความอะไรมันมีอยู่แล้วนะ ปล่อยให้เขาไปอยู่กับมือที่3จน เขา เขาเปรียบเทียบละกันนะคะ ทีนี้มันก็ต้องมีวิธีการในการดึงนะคะ มีจิตวิทยาในการดึงว่าระหว่างที่คุณรอให้เขากลับมาเนี่ยคุณพัฒนาตัวเองไหม คุณต้องเล่นเกมยังไงนะ ก็จะอยู่ในที่คลาสผูกจิตผูกรักนะคะ ที่อาจารย์ช่วยดึงกลับมา ถ้าใครที่สนใจก็แอดไลน์มาได้นะคะ ก็ไปดูรีวิวกันได้บอกเลยไวมากๆนะคะ ไวมากๆที่จะดึงกลับเข้ามา เพราะว่าคือบาร์บี้ก็เห็นใจบางคนเนี่ยอาจจะเป็น มีลูกด้วยกันแล้วนะคะ แต่งงานกันแล้วขึ้นไพ่ The Empress นะ คือแบบ ก็ยังไงก็ยังต้องอยากดึงครอบครัวกลับมา ยังไงก็ต้องเป็นคนนี้นะคะ คือมันไม่ได้แบบว่าจะจบความสัมพันธ์กันง่ายๆนะคะ อันนี้ก็เข้าใจได้นะ แต่ว่ามันก็ต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ จะเร็วจะช้าเนี่ยมันก็ต้องแล้วแต่คนนะคะ พื้นฐานเขาเป็นคนเจ้าชู้อยู่แล้วอะที่ผ่านมาที่เขาแบบ มีคุณแค่คนเดียวหรือที่เขาอยู่ในกรอบอะมันเหมือนนกน้อยที่มันอยู่ในกรงอะแล้วมันอยากจะแบบ บินอะ แต่คือเขาไม่ได้เป็นคนแบบ เขามี คนคนนี้เขามีความเป็นเด็กในตัวเองสูงอะค่ะคือเขาไม่ได้เป็นคนที่มีความสามารถในการหาเงินหรือว่าใช้ชีวิตได้อย่างระมัดระวังขนาดนั้นเดี๋ยวพอเขาไปหาบุคคลที่3นะคะเขาเผชิญโลกกว้างเดี๋ยวเขาก็เบื่อค่ะเหมือนอารมณ์แบบคนเจ้าชู้อ่ะพอถึงจุดจุดหนึ่งที่มันเจ้าชู้จนอิ่มตัวแล้วอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะเดี๋ยวมันก็จะแบบโอ้ไม่เอาแล้วอ่ะขี้เกียจเจ้าชู้แล้วอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นฟีลประมาณนั้นนะคนคนนี้ก็เช่นกันค่ะพอมันหมดสนุกแล้วมันรู้สึกแบบ มันไม่หวือหวาและมันไม่ได้มีอะไรที่แบบน่าท้าทายขนาดนั้นแล้วเดี๋ยวเขาเองนะคะก็จะวนกลับเข้ามานะ ก็ยังไม่ได้เห็นชัดหรอกว่าเขาจะกลับเข้ามาแต่ว่าบี้มองว่าเดี๋ยวเขาก็จะไปเบื่อทางนู้นแต่มันก็ต้องแล้วแต่คนถ้าสมมติว่าเขาเบื่อทางนู้นแล้วเขา ไปมีใหม่อีกล่ะสมมติเขามีใหม่ตอนนี้และเขารู้สึกว่าเขาไม่พอใจคู่ใหม่แต่เขาไม่กลับมาหาเราล่ะถูกไหมมันก็เป็นไปได้นะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วเขาจะกลับมาหาเราไหมนะคะ ถ้าเราไม่รีบพัฒนาตัวเองนะคะไม่รีบดึงเขากลับมาเนี่ย มันก็อาจจะมีโอกาสที่เขาจะไม่กลับแต่ว่าเดี๋ยวบาร์บี้ขออนุญาตดูก่อน เอาเป็นว่า เท่าที่บาร์บี้มองนะคะถ้าคุณไม่ได้ผูกจิตผูกรัก คุณปล่อยเอาไว้อย่างนี้เลย บี้ว่าเขาน่าจะไปสนุกให้สุดจนเหมือนแบบว่าสมมติว่าถ้าเขามีคนใหม่เสร็จนะตอนนี้ใช่ไหมแล้วเขาเลิกกับคนใหม่เนี่ยเขาน่าจะไปมีคนใหม่อีกเรื่อยๆจนกว่าที่เขาจะรู้สึกว่า เขาเจอใครมันก็ไม่เท่าคุณน่ะแต่บี้มองว่าเขาน่าจะไปเจอประมาณ นานอยู่นะ นานอยู่พอสมควรนะคะ ไม่ใช่ว่ามีคนเดียวแล้วเลิกแล้วมาหาคุณเลยทันที แต่พี่มองว่าเขาน่าจะไปผ่านความสัมพันธ์แบบหลายรอบจริงๆอะ ไปคบหลายๆคนจริงๆอะจนกว่าเขาจะตระหนักรู้เข้าใจนะคะ ถ้าเกิดช้าสุด 6 เดือนค่ะ นานสุด 6 ปีได้เลยอะกว่าเขาจะกลับมา มันมีจริงๆนะทุกคน หลายคนมาปรึกษาอาจารย์หลังไมค์ว่า อาจารย์แต่มันเลิกกันไปนานแล้วนะคะ แบบ มันจะกลับมาได้หรอ มันมีจริงๆนะที่มันเลิกกันไปแบบเป็น 6 ปี 10 ปีอย่างเงี้ย อย่างบาร์บี้บางทีแฟนเก่าบางคนนะ7 ปีแล้วนะที่เลิกกัน เพราะว่า คือมันสะสมอะไรหลายๆอย่าง จังหวะชีวิตของคนเรามันก็ไม่เหมือนกันเนาะ แต่ถ้าเราไปนั่งตั้งหน้าตั้งตารอเขากลับเข้ามาคุณลองคิดดูนะ ชีวิต 6 ปีที่แบบคุณตั้งหน้าตั้งตารอเขาเนี่ย คุณจะไม่มีใครเลยเหรอ มันก็จะยากนะคะ เอาเป็นว่าคนคนนี้เขาจะต้องไปเรียนรู้หนักและหลายคนจริงๆ จนกว่าเขาจะรู้สึกว่าแบบมันเหนื่อย มันไม่ตอบโจทย์ มันไม่มีใครรักเขาได้เท่าคุณเลย มันไม่ได้แฮปปี้อย่างที่คิด สิ่งที่คิดมันไม่โอเคอย่างเงี้ยนะคะ เขารู้สึกว่าโง่มากเลย ทำไมถึงแบบ คิดแบบนี้อะไรแบบประมาณนี้นะคะ เขาถึงจะกลับเข้ามานะคะ The Empress นานอะไพ่ขึ้นนานพอสมควรนะคะ ใบนี้ Knight of Pentacles คือก็ยังยืนยันว่านาน ถ้าคุณไม่ได้แบบ ทำแบบพยายามที่จะดึงเขากลับมาหรือว่าเล่นเกมให้ถูกต้องเนี่ย ก็ต้องปล่อยให้เขาแบบไปมีคนอื่นจนฉ่ำจนแบบ เข็ดจากความรักอะไรไปเลยอะถึงขั้นนั้นน่ะนะ แต่ณวันนั้นน่ะคุณจะรอเขาหรอ อายุคุณน่ะจะไหวหรอ แล้วระหว่าง6ปี สมมุติถ้าคุณรอเขากลับมา6ปีเนี่ย คุณจะไม่มีใครเลยหรอ มันจะเป็นไปได้หรอนะคะ ยิ่งถ้าคุณมีลูกด้วยกันนะคะ เคยแต่งงานกันนะ มันก็จะเป็นการเชื่อมโยงได้อยู่พอสมควรนะคะ ที่จะกลับมานะคะ หรือถ้าใครมีงบน้อยอ่ะ บาร์บี้แนะนำเป็นน้ำมันน้ำหอมตัวนี้ก็ได้นะคะ Manifest ให้แฟนเก่ากลับมาสำหรับคนที่แบบ งบน้อยจริงๆ แบบงบน้อยจริงๆ แบบไม่มี เงินเรียนผูกจิตผูกรักอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะบูชาเป็นน้ำหอมได้ น้ำหอม ก็ใช้นะคะ ในการเสริมเสน่ห์มีแบบ ดึงดูดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็หลายๆคนก็ใช้กันตลอดนะคะ ใช้มานาน อันนี้มีมายาวนานมากหลายปีมากๆนะคะ แล้วก็ได้ผลฉ่ำกัน ทุกคนเลยนะคะ เอาเป็นว่าคำแนะนำละกันนะคะคำแนะนำนะไพ่อยากจะแนะนำอะไร คือมันนานนะทุกคนทุกคนจะรอไหม ตอนนี้คุณเครียดนะคะคุณหาทางออกไม่ได้คุณช็อกอยู่คุณแบบ อาจจะรู้สึกว่าแบบมันเร็วเกินไปมันยังทำใจไม่ได้นะคะแล้วก็นอนไม่หลับนะ มันวิตกกังวลนะคะเป็นโรควิตกกังวลอันนี้คุณต้องระวัง เหมือนพอหลังจากที่คุณจับได้อะคุณอาจจะคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะเลือกคุณแต่สุดท้ายเขาเหมือนแบบเลือกที่จะมีอิสระรอบนี้คือมันไม่เหมือนก่อนๆใช่ไหม เขาเลือกที่จะมีอิสระเขาเลือกที่จะปล่อยคุณไปเลยเขาเลือกที่จะปล่อยตัวเองปล่อยใจไปเลยแบบ ไม่สนอะไรในตัวคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอะล้มเหลวในเรื่องของการแต่งงานนะคะแล้วคุณเองก็รู้สึกเหมือนแบบ เครียดนะรู้สึกเหมือนเป็นคนแบบ ซึมเศร้าอะตอนนี้คือคุณต้องฟื้นหัวใจของตัวเองให้ได้ก่อนนะคุณยังพอมีหวังนะคะถ้า ยังไงถ้าบาร์บี้ทำหน้าที่ตรงนี้ในการช่วยเหลือผู้คนน่ะทุกคนยังมีความหวังเสมอเพราะบาร์บี้ผ่านมาหลายเคสมากแบบ หลายเคสมากจริงๆที่มันดูไม่มีหวังเลยสุดท้ายก็ดึงกลับมาได้อะมัน นะทุกคนอยากให้ทุกคนยังมีหวังอยู่นะคะถ้าคุณต้องการครอบครัวกลับมาจริงๆแต่ถ้าสมมติว่าคุณเจอคนที่ดีกว่า ชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อนะจะให้เราหยุดเพื่อรอคนอื่นมันเป็นไปไม่ได้ถ้ามันนานจริงๆนะอย่างที่ไพ่บอก6ปีเนี่ยคุณก็ใช้ชีวิตมีแฟนไปก่อนได้เลยถ้าคนมันใช่จริงๆจังหวะชีวิตยังไงมันก็ใช่นะมี่เห็นมาหลายคู่แล้ว บางทีเราไปมีแฟนใหม่แล้วเราเลิกกับแฟนใหม่พอดีแฟนเก่ากลับเข้ามาถ้าคนมันใช่จังหวะมันก็ตรงกันอยู่ดีนะคะถ้าคุณอยากให้เขากลับมาตามคลิปตามคำทำนายนะคะพิมพ์สาธุ999มานะคะตาลงมาด้านล่างเลยค่ะบ๊ายบาย